ขี้บ่น บ่นจริงๆทุกวัน เฉียดกันก็ไม่ได้ น้องแมวขี้บ่นหล่อแต่ขี้บ่น หลับหูหลับตาบ่น <laughs> เขาก็ไม่ได้สนใจตัวเองนะ งัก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  หมดแรงไปแล้วมั้ง เช้ามาก็ข่มเขาไปหมด ใช้ ไม่รู้จะสนหาอะไร เสาะแสะไปหมด สนจริงๆ หาอะไรลูก หาอะไร มองหาอะไรนะ มองหาจิ้งจกอยู่ไหนนะ อุ้ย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  มองอยู่หลังคานู่นจะนะ เออหืออือ เจอแล้วเจอแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห ตาละแป๋วเลย น้องขาว เห็นจิ้งจกแล้วตื่นเต้น แหมวเลยอุ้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 ย รูปหล่อประจำบ้าน <laughs>